Jangan lupa SUBSCRIBE, LIKE, KOMEN dan कवसमेव सुतानुनान्तान् च

Puja ke Nama Baya Tohito Pati Savitina Citrawati Tohante Te Chayamangala Nito Kha Te Puja ke Nasuda Kha Ta Samadhi Te Jete Cetawaku nito, bejasa mawut bejaya เจ้าพระามีความเลดอภิเสกแกสารพูนอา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 โตปรโมนิติสุนทาตาจุมคคาสุภยากามมวะจากรรมวะติหังวะติ ปานาคินิปัตตานุตะมังวะรังปานิลาหุปัสสะวันัตตะมะเตชะนัสโสตินันตันตุปาตวะสัพเพภยามุปัสะเมตุเตสักาตวะสังขารตักขันโตันโถต a ะมัง